เอาต่อดิเฮ้ยกูท้อแล้วเฮ้ย
เอาดิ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 
เอาดิป้อมกูที่ไหนอ่ะ
เอาดิไอ้ป๊อปตีกูป๊อปตีกู
เอ้ยผัดกันแทงดิเฮียผัดกันแทงดิ
เอาดิเอาดิ
เออมาดิเหี้ยมาดิ
เฮ้ย
กูไหวอยู่เอ้ยสวยเพื่อน โอ้
ไปไหนอะมาด
เออแม่งเลิย
ได้ไป
เหี้ยโดนป้อมยิงยับเลยกูโดนป้อมยิงยับป้อมใหญ่เอ้ยป้อมใหญ่เขา
ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
นี่ยอนไม่เอาแข่งมาเลย
ไอ้เฮีย
รัวๆไปกูว่าตานี้ตาย
ตัดมาเวทเปล่าเวทดีเฮียเราแทงไม่ใช่เหรอเอ้ยไอ้จามา
เออเวทได้เวทได้เวทได้มา
จามา
เวทอะไรอะเวทบัว
เฮีย เวทบูพี่
เดี๋ยวกูลากกูแต่กูบางนะเว้ยวามึงต้องแทงรัวๆเลยไอ้เหี้ย
ต้อง ถึงมือพี่ปะเนี่ยพี่ต้องไปป่ะ
ไปหย่องแม่งไอ้เฮียเอ้ยมาไอ้สัส คนก่อนปาดก่อนมาเดมาเดลาเขาภูมิลาเขาภูมิเอ้ย ใครมา เอ้ยแม่งเอ้ยจะเตะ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 
เนื้อเตะเหรอ
เอาเข้ามาในพุ่มเอาเข้ามาในพุ่มเดี๋ยวกูหมุนคู่เลยอ่า
เอา เอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยหมด skill แล้ว
เอ้ยไป โอ้
เฮ้ยจริงๆเราตัวไหนก็ได้ใครผลักไปวะโอ้พี่เวอร์
มีอยู่คนเดียว
โอ้ยแพ้แล้วไอ้รู้แล้ว
มีอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมไปเป็นแท้งไอ้เหี้ยเอ้ยเดินตามกัน
รู้แล้ว ตายแล้วนะเว้ยเมื่อกี้มันไม่มี
ตุยตุยเลยไอ้เหี้ย
skill เลยโอ้โหรู้แล้วมีคนโยนทีมเรามีคนโยนทีมเรามีคนโยน
ไอ้เหี้ยไถ่ให้ลืมไปแท้งห้า
มีคนโยนฝั่งเรามีคนโยนพี่
เอาเวทต่อนี่เวทต่อ
แบบพี่ไม่ต้องถ่ายออกพี่ถ่ายเข้ามาอย่างเดียวถ่ายเข้ามากลางวงอะ
ไถ่ยังไงวะ วู้
ถ้าแม็กออกตัดเลือดด้วยเฮียมันโหดจัด
โดนโซโล่ไม่สัตว์
เฮ้ยเอาเพื่อนกู
ตามนั้นไอ้เหี้ยตามนั้นตามนั้น
เฮียซูเปอร์แมนเจอเรียวม้าโลไหมแต่ เฮียโดนดักแทงรัวๆเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮีย
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมาลงไอ้อ๋อเออว่ะใช่เดี๋ยวมาลง
เฮียอะไรเนี่ย
มันต้องใช้กี่ตัวมันจะเอาไอ้วาลง <laughs> สามตัวเหี้ย
เอ็นไอกูยังไม่อืดยังไม่ใช่ตอนนี้
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย โหดจัง
เอาบนได้เหรอวะเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
จะสี่แล้วมันจะเอารอแป๊บนึงจะสี่แล้วจะสี่แล้ว
ไอ้เฮียสัส เฮ้ยตลกเหรอตลกเหรอเฮ้ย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  เฮ้ย
เอาดิวะ
สวยสวยสวย
กูตันกูตัน
ดักหน้าดักหน้า
เออ
โอ้ โอ้โจโจเอ้ยเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยมามา
ไหวป่ะไหวป่ะ
เตอร์
มามา
ไหวป่ะ
ไปลิกเตอร์ไปหลังไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ไปสวยสวยเอ้ยเอาไอ้เฮียนี่ก่อนไอ้เฮียนี่ก่อน
กูสี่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 เดี๋ยวกูล้างยอนเลยปล่อยปล่อยไอ้เหี้ยยอนตายแล้วไอ้สัตว์อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แทงมา
แทงป้อมไม่อยู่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 
เอาต่อดิเอาต่อดิไอ้เฮียไอ้เฮียมาดิสัตว์
แทงป้อมไม่อยู่
กูมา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 
มาดิมาดิ เอาต่อดิเฮ้ยกูท้อแล้วเฮ้ย
เอาดิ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 
เอาดิป้อมกูที่ไหนอ่ะ
เอาดิไอ้ป๊อปตีกูป๊อปตีกู
เอ้ยผัดกันแทงดิเฮียผัดกันแทงดิ
เอาดิเอาดิ
เออมาดิเหี้ยมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยกูล้มกูล้มเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยแทงต่อได้เหยียบให้หน่อยเหยียบให้ก่อนเหยียบให้ก่อน
เอ้ยเอาดิ
เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยไม่กลัวป้อมเลยเหี้ย
ไป มาดิเจอฮะเฮ้ยเอาป้อมได้นะเว้ยป้อมได้ป้อมได้เอ้ยเลน
ป้อมทีเหี้ย10 กว่าทีไอ้สัตว์
carry พี่โอ้โหหนีกันหมดเลยทีมเราเหี้ยไม่เอาเลยเลยไม่เอาเลย
ไปมาแล้วมาแล้วผมกลับมาแล้วพี่
ป้อมที10 กว่าทีไอ้สัตว์
เลย
เอ้ยตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนเอ้ยตีป้อมตีป้อมตีป้อมไอเลียวตีป้อมเลียวตีป้อมเพื่อน
มีหมดแล้วไอ้ตา
เฮ้ยไหวนะเว้ยพี่ว่าไหวนะเว้ย
มาดิเฮียมาดิ พี่เบอร์ฝากเลยพี่ไอ้มันมาแล้วพี่ กูไหวอยู่เอ้ยสวยเพื่อน
เฮ้ย
โอ้
เป็นไงอะมาด
เออแม่งเอ้
ิ
ยมาดิมาดิ
เฮ้ยโหดจัดเลยว่ะ
มาด
ไม่ต้องกลับเลิย
เฮีย โหดจริงพี่โหดจริง
ไอ้ยอยู่ล่างมึงมาได้มันนี่เหี้ยเอาให้มันแบบไม่ต้องเล่น
อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
ตัน
ทำอะไรพี่กูที่มึงทำอยู่นั่นพี่กู
โอ้โหเหี้ยมันเหล็กเว้ย
เฮียที่มึงทำอยู่นั่นพี่ชายกูเฮีย
มาดิสัตว์เอาหน่อยวาวหน่อยวาวหน่อยเออ
ไอ้พี่ชายกูไอ้เฮีย
บังให้อยู่บังให้อยู่โอ้โหโรมิโอไม่หลบ
เฮีย
ปาด
วะ เอ้ย
ปาด
ไอ้เฮียพี่ชาย
ปาดเหี้ยโคตรโหดพี่ปาด
วาไหว
กู
เว้ย
วะวาพี่แข็ง
มันมาเยอะเกินเหี้ยเป็นเวฟเลยสัตว์
ไอ้เฮียที่มึงทำอยู่พี่ชายกู
วาไหววาไหว วาไหว
เออ
เฮ้ยมันไม่หมดสักทีวะเฮ้ย
ปาดอยู่เฮ้ย
ไอ้เอ้ยไปไอ้จ้า
อย่าปาดไว้เพื่อนอย่าปาดไว้
ไอ้เหี้ยให้มันรู้ซะบ้างว่าพวกเราของจริงเย็ดแหม
ไอ้เหี้ยโหดจัด
ไม่เลือดมันเพิ่มเรื่อยๆเลยวะ
ไอ้เหี้ย ทำไมทีมเรามันแบบว่าอู้ฟู่จังวะ
เหี้ยมาหลอกคนโกงไงพี่เหี้ยปาดทั้งวันเลย
ได้ป้อมด้วยได้ป้อมด้วย
เหี้ยคนปาด
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยจ่าไอ้เหี้ยจ่าเอาโบเคนมาไอ้
ระวัง
เว้ย
เพื่อให้ยอมแบบ
อย่าให้ยอนยืนยิงให้ได้นะแต่เอาแบบโป่งเดียวให้มันล่วงเลยนะ
ยอม เลยกูเองเลยกูเองจะยอมไง
บน พี่เวอร์พี่เวอร์
พี่ว่าฝากด้วยพี่
ได้ได้ได้
ไปไม่ทัน ไอ้เรื่องไอ้เหี้ยสี่ตัวไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้ยเพื่อนกูไอ้เหี้ยเพื่อนกู
กูตาย
อย่าโยนอย่าโยนดิวะโอ้
โอ้ย
ยอนเฉย้
โยนอีกแล ว
เหี้ยที่มึงทำอยู่เพื่อนกูนะไอ้สัตว์
ใครฆ่าวะหรือกูจะล็อกแม่งคนเดียว
จะไปเลนบนดีกว่าไอ้เหี้ยเลนบนแม่งเดือดดีอะ
เฮ้ยเคยเห็น solo queue ปะ
จาเมียติปะ
มี
มึงล็อกเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมามันรอดมันตายง่ายปะ
อีก 5 วิวะ5 วิ
โอ้โรมิโอยิงไม่โดนโดนตายเลยนะโอ
เออเอ้ยเราไล่ไปเอ้ย พี่เราเร็วมาเราเร็วมาเราเร็วมา
้
โอ้ยวางข้างบนเยอะมากเลยเพื่อน
ไหวไหวไหวอย่าไปหยองดิเหี้ย
กูล็อกไปแล้วเพื่อนกูล็อกไปแล้วโอ้ยเหี้ยตาย
เหี้ยมันเยอะเกินเยอะเกินเยอะจริงเยอะจริงช่วยวาหน่อยช่วยวาหน่อย
วะ โอ้
วาไหววาไหววาไหว
ตายเรื่องไอ้เหี้ยมาดิจัดกูเอ้ยเอาตายนะตายนะตายนะไอ้วานอยู่นะ
โอ้ยโหดเกิน ตัวละกี่เอง เอามันโดนช็อตตาย
มาดิมาดิมาดิเป็นเหี้ยอะไรอ่ะตายนะตายนะกูบอกเลยตายโดนตีจนตายอี
มาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยไหวเฉย
ไหวเฉยเลยสัส
นี่ไง solo queue ซ้ายสัตว์ห้าวนะ
เมื่อกี้บวก4 ต่อ3พี่
เหี้ย
แล้วยอนเมื่อไหร่แม่งวีโร่
5-7 ได้ไงวะ
solo queue ไอ้
ไอ้เหี้ยยอนโดนวิโร solo queue มาเด
อย่าดับแดงดับแดงดิชิ้นสองดับแดงเลยเพื่อน
้
ตอบแดงเลยอ๋อโอเคโอเค
เออดับแดงเลยมึงข้าม item เลยเปิดตูดแล้ว
ได้ เฮ้ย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 ยังสวยเลย
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
เยี่ย
โอ้ยขีดเดียวเอง
อะไรเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เจมไปฆ่ามันให้หมดพี่เจมไปฆ่ามันให้หมด
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไปเลยในเจมหนวดเขี้ยวเจมหนวดเขี้ยว
มาดิ โอ้
เจมหนวดเขี้ยวโอ้โหตายเลยย้อน
ย
เยี่ยมมาหรอโคตรเดือดเลย
เยี่ยมมาดิ
บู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 
เอ้ยไอ้ที่มึงโจมตีอยู่นั่นเพื่อนกูนะไอ้สัตว์
ว่ากูมีอันถือกูไปเคลียร์ล่างแป๊บ
ไอ้เหี้ย ไอ้มึงเคลียร์กลางให้ไอ้สัตว์ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโหที่ว่า
เอ้ยไม่สนใจอะไรไอ้เหี้ย
ว่ามัน 1-3อยู่หน้าบ้านก่อนเลยดูมันหน่อยดิ
มาดิ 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 มาดิมาดิกลัวเหรอฮะ
กลับไปฟาร์มก่อนไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยตกใจตกใจ เอ๊ะแซวแรงเลย
เฮ้ยแดงแดงแดง โอ้ยได้แดงอุ้ยได้แดง
สวย
บอกพี่เวอร์หัวเราะทั้งเกมหน่อยชอบเสียงหัวเราะพี่เวอร์มาก
หัวเราะเอกลักษณ์จัดเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยหัวเราะฮาเกิน
ไอ้เหี้ย
นี่ยอนมันยิงกูไปว่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่จามันเอามาจากไหน8 คิววะ
เอ้ยเอาเลยเอามันดิเอ้ย
ปั๊มใครมาวะเจีย เฮ้ยสวยโรมิโอสวย
ไม่รู้
ไปอยู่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 
โอ้ย เอ้ยเล่นกูร้องเดี๋ยวกูร้องให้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 
เอ้ยอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
กูร้องยอนแล้วไอ้เหี้ยเจอกูสัตว์ เฮ้ยมึงเอาเลือดยอนหน่อยดิมึงดูยอนมึงดูยอนเอามึงดู
ให้กูเอาไงเฮีย
เนี่ยกูไปแล้วเนี่ยโป้ง โป้งโป้งแตกไปดิจัด
เอ้ยจุบก่อนดิเพื่อน
ได้ไปอยู่
เหี้ยโดนป้อมยิงยับเลยกูโดนป้อมยิงยับป้อมใหญ่เอ้ยป้อมใหญ่เขา
ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ที่มึงจำอยู่นะพี่กู
เหี้ยเจมโคตายเจมโคตาย
เฮ้ยกูล้มกูล้ม
ไอ้เหี้ย
เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด 3 เม็ด 3 เม็ดเก็บเม็ด
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยเฮ้ยเอาดิเอ้ยเชี่ยแม่งโดดไปเด็กเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยมาด
รอดได้ไงิวะไอ้เหี้ย
เฮียทำไมทีมตัวเรามันโหดร้ายอย่างวะ
อะไรสัตว์ไก่มึงเคลียร์คลิปไอ้เหี้ยไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก มึงมา มึงมา มึงมาดิมึงมาดิมึงสู้กูนะมึงกลัวเหรอกลัวเหรอ
ไม่มีวิ่งแล้ว
มาอยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่พี่มาอยู่
ฮะ สวยเพื่อนสุดยอด ยอด
เฮ้ยอาติปั๊บ
เอ๊ะ อะไรมึงเนี่ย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  โอ้ยเอ้ย
ไม่ได้วะไอ้เหี้ยไม่โดนอาติไม่โดนสัตว์เซ็งจัด
ไม่ชอบหน้าเลยว่ะไอ้พวกนี้แม่ง ก็แตกหรอกเดี๋ยวก็แตกอ่ะ
สู้ไหวพี่เวอร์พี่เวอร์อย่าทิ้งผม
สุดยอด
ไห
สุดยอด
ว
ได้อยู่ได้อยู่เป็นงานอยู่
คือป่าเราไม่ได้ฟาร์มเฮ้ยใครอยากได้ buff เฮียป่าเราฟาร์มไปเลย
ไม่มีทิ้งกันไม่มีทิ้งกัน
ไอ้เหี้ยไม่มี damage ฟาร์มพี่
เราไม่ กัน มาดิวะ
มึงมาดิมึงมาดิ เอาไงฮะ
ฮ่าไม่เร็วเว้ยฮ่าไม่เร็ว
มาไปเร็วชอบใจเหรอไอสัตว์เอ้ยช็อกแม่งเลยหมั่นไส้ไว้พวกนี้แม่งเอ้ยใครให้มึงออกมาเคลียร์คีมา
ฮ่าฮ่าไม่เร็วเหรอ
ในรูไป
ฮ่าไม่เร็ว
ไป
พี่วะพี่วะพี่วะเอ้ยใจเย็นพี่
มาอยู่มาอยู่วาพี่ว่าไหวพี่มาแล้ว
มา
เฮ้ย20 วิกูไม่เกิดว่ะรอกูรอเกิดกูก่อนปะหรือจะเอาเลยได้หมดพี่ได้หมดดันบนไปดันบนไป
พี่มัน อุดแต่ในรูมันไปไหนไม่ได้แล้วพี่ทีม เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเอา ว้าป่ะลิกเตอร์ว้าป่ะ
เฮ้ยป้อมกลางป้อมกลางจ้าจ้าจ้าตีกลางหน่อย
อะไรมึงฮะอะไรมึงฮะใครมึงเคลียร์ฮะ
โอ้มันเคลียร์ wave หมดเลยว่ะไอเด็กพวกเนี้ย
ไอ้ช็อกแม่งเลยสัตว์หมันไส้เฮียคู
เฮ้ยพี่มีเกิดแล้วยังไงเล่นไหมเล่นไหมเล่นไหนโอ้โหวาเจ็บแล้วว่ะวาไปเรื่อยๆกันปะ
เฮียเจ็บว่ะพี่
ฮิวฮิวฮิวอ่ะหน่อย
มีหิว <laughs> ตัวอะไรหิวผมอ่ะ
อืมอืม กีฬาโดนนั่นน่ะ
เอ๊ะสวยสวยสวยเอ๊ะ ไอ้แทงห้ามึงมันวะพี่อึดอะพี่มันอึดอะ
ใช่ตัวมันแบบว่าโพพาโพพาโพเพอะ
ที่นี่ก็ต่อยกูจังเลยว่าไอ้ตัด
อะไรมึงเนี่ยเอ้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยเอามันป้า
เอ๊ะ
เมตาใหม่วะ
เอามันป้าเอามันป้าเอามันปิดป้าปิดวาวาปิดหน่อยวาวา
แล้วเป็นแล้วเป็นแล้วช็อกดักแล้ว
ตูม
กูขี้แตก
ร้อย กูเกือบตาย ไอ้คีร่าทำอะไร
เฮ้ยสองสองสอง
สวยจัดสวยจัด ไอ้ออกมาได้เปล่าโอ้โหเฮีย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยคีล่าคีล่า
อะไรมึงเนี่ย ที่มึงจะฆ่านั้น กูนะไอ้ที่มึงจะฆ่าเมื่อกี้
แตก
ตัวหน้าแม่งไถเลยเฮีย
เฮีย ไอ้สัตว์มึงเฮียอะไรฮะไอ้เฮียอะไรไอ้สัตว์กูก็ช็อกเฮียไอ้เฮีย
ทำไมทีมเรามันนักรบจัดเลยไอ้ยืนอยู่หน้าบ้านเขาน่ะไอ้เหี้ยหาเกิน
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยมึงตู้เหรอมึงดิ้นเหรอ
เอาหลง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 
ไม่ได้เดี๋ยวให้เหยียบหน่อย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 ว้าว้า
เหยียบอยู่เหยียบอยู่เหยียบอยู่เหยียบไงวะไอ้เหี้ย
เหยียบอยู่เหยียบอยู่ ขึ้นมาดิ
โอ้ไม่ได้เดินเลยเหยียบไปหมดอีกอันนึงมาอยู่อีกอันนึงมาอยู่ในหินไอ้เหี้ยโอ้
พี่
ยิงไว้แล้วยิงไว้แล้ววัดดีไปวัดดีไป
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไหวไหวพี่เวอร์ไหวพี่เวอร์ไหวพี่เวอร์เอาเป่าอีกทีเดียวเวอร์
เฮ้ยไม่ตายเว้ย ไม่ตาย
อย่าโยน
อ๋อ ไม่มันเหยียบครบปุ๊บมันเด้งเลยเหรอ
ใช่มันจะลุกเลยถ้าเหยียบครบ3 อันมันจะลุกเลย
เฮ้ยเหยียบเดียวจัดเมตาใหม่วะ
โอ้ย
แต่ ขึ้นบ้านไม่ได้หรอพี่สัตว์เลยไอ้เหี้ย
ฝ่ายละ เรา
เอา dark เออพี่
เอา dark ป่ะเราต้องโถมขึ้นเราต้องโถมขึ้นไปเลยอะ
เอา dark
เฮ้ยไอวิโรมันแรงนะ passive มันตีแล้วมันมีมันเศษด้วย
ใช่ใช่ใช่มันมีไอ้นี่แตก
โบนัส โบนัสอะ
เออพื้นแตก
กันล่างแป๊บ
จิจ่าไม่เอาเฮียอะไรตายหกแล้วสัตว์
เจียเงียบเลยว่ะตอนนี้
ไอ้จ่าตั้งใจหน่อยเพื่อน เป็นเฮียเนี่ยใส่กูเหรอฮะ เอ้ยเฮียมันตัวพวกนี้เอ้ยอะไรมึงเนี่ย
สอนอยู่สอนอยู่ว่ะสอนอยู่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 
ไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยไอยอนโดนล็อก
เออกูไหวนะกูไหวนะ
สอนอยู่วาพี่เอาอยู่พี่เอาอยู่
ตาย
จ่าตายครับ
ยอมโดนยิงตาย
ไปไหนของมันวะ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางมันดันบ้าน
<laughs>
เอออะไรมึงอ่ะ
คีล่าอยู่บูเราอะล่าสุด
โอ้ย
เหี้ยโคตรกล้ามเนื้อเลยว่ะเหี้ย
ไอเอากลางก่อนเอากลางก่อนเอากลางก่อนพี่เดี๋ยวเอาแหลกก่อน
โคตรกล้ามเนื้อเลยสัส
เดี๋ยวเอาแหลก
เอาแหลกนี้ก่อน
ได้นะเว้ย 2 2 4
เออ
โคตรกล้ามเนื้อเลย
ต้องเอาแหลกนี้ก่อนพี่ไม่งั้นไม่ได้ว่ะ ล็อกตรงคีปนะไอ้เหี้ย ติดป้อมหน่อยเอ้ยทำมาหากินหน่อยไอ้เหี้ย
แตกแล้วแตกแล้ว จบเลยป่ะจบเลยป่ะจบได้เนี่ย
น่าจะไม่ได้ได้แบบว่า
ได้พี่ ไม่ได้อะพี่มันออินคีปก็จบแล้วอะ
เฮียแปลดาร์กไหมดาร์กแล้วปล่อยเอาป้อมมันดีกว่าวะ
ได้
อยากได้บู
ผมมีสองเกิดด้วยช่วยด้วยนะถ้าล้มช่วยเหยียบพี่ๆก่อนนะแต่พี่เดี๋ยวพี่เกิดนึง
โอ้ช่วยอยู่แล้วไม่มีทิ้งกันอยู่แล้วไม่มีทิ้งกันไม่มี
เฮ้ย
ดูดิ
ทิ้งกัน
มันจะมามันจะมา
ที่ตัวผมอะไรวูบวาบไปหมดเลยปะเนี่ย
มันจะมามันจะมา
เจ้าเหรอเจ้าเหรอ
เออเอาดาวก็ดีเอาดาวก็ดีเพื่อนเอาดาวก่อนเอาดาวก่อน
โอ้ยแรงแรง
เชี่ยจ่าไปแกสัตว์เชี่ยจ่า
เฮ้ยสวย
โอ้ยแรง
เว้ย
กีฬาหล่นกีฬาหล่น
แรงแรง
เอ้ยเอาว่ะ
สวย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 
ผมจริงแรงนะ
ไอ้จ่าเข้าไปโยนว่ะได้อยู่
สวย
<laughs>
เฮ้ยเล่นล่างป่ะเล่นล่างเลยป่ะมันเหลือแค่สามอะ โถมยอนป่ะโถมยอนป่ะโถมยอนป่ะ
ไปดิไปดิไปดิ
ว่าต้องปล่อย
ไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ยบนก็มาว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไปดิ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 
เฮ้ยเล่นเลยเล่นเลย ปั๊มแตกปั๊มแตกแล้วเอาแม่งดิเอาเกียร์เอาเรือฟ้าไปกลับไป
เหี้ยอะไรเป็นเหี้ยนะเป็นเหี้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้
ปั๊ม
โอ้โห
ขาบอไปดิ
โอ้โห
ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
มา ฆ่าก่อนอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบฆ่าก่อนเน้นคิวครับ มานี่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 
โอ้ ย เนี่ย
มานี่มานี่มานี่ไอ้คีร่างไว้ไหนฮะ คีล่าหาหาหา มองไปดิเฮีย
ไอ้โอ้โหใช่เหี้ย
มาด
ทำไมิห้าแทงมันเถื่อนจังวะเหี้ย
โหดชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เออแต่ห้าแทงแม่งไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะ
ไอ้ทีมนี้มันเถื่อนจังวะ
เออห้าแทงไอ้
เว้ยพี่เจมส์
เออ
ยากสุดที่เล่นมาคือไอ้ห้านี่ห้าเวท
เมดเมดปะ
อ่ะ
เออห้าเวทแม่งเล่นยาก
ไม่ไหวฮะเวทแจมยาก
เออแต่ซับมาได้อยู่พี่ซับมันแบบ
เออ support มันก็ง่าย
ซับโหดนะมันป่วนจัด
เออซับเอาซับมาละพี่เอาซับอ่ะเอาซับอ่ะ
ได้หมดอ่ะ
ซับนี่ตัวอะไรวะ
โอ้ พวก
อ๋อพวกซิปเหรอ
แต่แบบพวกฮิวอะพี่พวกเซเนียลเคยเล่นกันคือเอามาเล่นให้เวเลสนะพี่เอาเวเลสแล้วก็เปน่าเซเนียลเงี้ย
อ๋อ
ไปให้สุดเลยอะพี่